กรมราชทัณฑ์ได้ร่วมกับตำรวจบัญชาการปราบปรามยาเสพติด บุกค้นเรือนจำได้สิ่งของต้องห้ามเป็นจำนวนมาก เช้าวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เวลา เก้านาฬิกา นายกอบเกียรติ กสิวิวัฒน์ รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ฝ่ายวิชาการ ผนึกกำลังกับพลตำรวจโทอดิเทพ ปัญจมานนท์ ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด สำนักงานปปส กรมน จังหวัดราชบุรีป้องกันภัยจังหวัดราชบุรี ตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี ตำรวจตระเวนชายแดน สิบสาม และเจ้าหน้าที่ตำรวจสันติบาลราชบุรี นำกำลังกว่า สามร้อย นาย จู่โจมบุกเข้าตรวจค้นหาสิ่งของต้องห้ามภายในเรือนจำเขาบินราชบุรี ซึ่งตั้งอยู่ตำบลน้ำพุ อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี เนื่องจากมีรายงานว่าผู้บงการสั่งซื้อขายยาเสพติด เป็นผู้ต้องขังภายในเรือนจำเขาบินและที่ผ่านมาก็สามารถจับกุมผู้ที่ลักลอบส่งยาเสพติดเข้าเรือนจำ ทั้งใช้เครื่องร่อนส่งของ ใช้ขว้างเข้าไป และใช้หนังสติ๊กยิงสิ่งของต้องห้ามเข้าไปภายในเรือนจำได้จำนวนมาก จึงต้องบูรณาการร่วมกันในการจู่โจมบุกเข้าตรวจค้น ซึ่งจากการตรวจค้นภายในเรือนจำทั้ง หก แดนนั้น พบซิมโทรศัพท์จำนวน สิบห้า อัน โทรศัพท์มือถือ สอง เครื่อง อุปกรณ์หูฟัง สอง ชุด ยาไอซ์ เจ็ด หลอด อุปกรณ์การเสพยาเสพติดจำนวนมากไพ่หลายสำรับ เหล็กแหลม โพยบอล แหวนทอง กระดาษจดเบอร์โทรศัพท์ และเลขที่บัญชีของธนาคารต่างๆอีกจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีเหล้าที่ใช้ขนมปังหมักอีกจำนวนหลายถัง เจ้าหน้าที่ได้ทำการสุ่มตรวจปัสสาวะนักโทษ หนึ่งร้อย คน พบว่าปัสสาวะเป็นสีม่วงเกือบ สี่สิบ คน ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการตรวจยึดอุปกรณ์ไว้ทั้งหมด เพื่อทำการขยายผลต่อซึ่งการตรวจค้นในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการป้องปรามแล้ว ยังเป็นการตัดวงจรของยาเสพติดที่จะเข้าสู่เรือนจำ และยังเป็นการสร้างความปลอดภัยให้กับสังคมในระดับหนึ่งด้วย